สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ ถ้อยคำแห่งกำลังใจนะคะ วันนี้พอดีกับคำว่า พรุ่งนี้ก็ยังไม่สาย เพราะแม้เพียงแค่หนึ่งนาทีของวันนี้ยังไม่หมด ยังมีค่ามากกว่าสองวันถัดไปที่ยังมาไม่ถึง ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะปรับเปลี่ยนแก้ไขทัศนคติที่มีต่อเรื่องของกาลเวลาและฤกษ์ยามต่างๆนะคะ ให้มันถูกต้องอย่างแท้จริงเสียที เพราะที่สำคัญอย่าได้ใช้คำว่าเยอะกับเวลา เพราะระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้า คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรจะมาถึงก่อนกันนะคะ เป็นกำลังใจสำหรับชาวทำงานอย่างเรา อย่าลืมนะคะ มีแรงก็ทำงาน พอมีเงินอย่าลืม นำเงินมาลง